สำหรับข้อเสนอแนะในการทำโครงการนี้นะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะมีการขยายองค์ความรู้นะครับ ไปสู่เพื่อนนักเรียนในโรงเรียน และก็ขยายเข้าไปสู่ชุมชนนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ความรู้แก่พวกเขาเพื่อให้พวกเขาได้รู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริง รูปแบบการทำฝาย และก็ประโยชน์ของการทำฝายชะลอน้ำครับ และที่สำคัญนะครับ ผมอยากให้มีการดำเนินโครงการ สร้างฝายชะลอน้ำและก็โครงการเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องครับ เพื่อประโยชน์จะได้เกิดแก่ผู้คนในชุมชนมากขึ้นครับ
ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะของดิฉันนะคะ ดิฉันคิดว่าจะขยายโครงการนี้นะคะ ด้วยการทำฝายแบบต่อเนื่องแล้วก็ขยายทำในแต่ละพื้นที่ค่ะ อย่างจะเป็นพื้นที่ในชุมชนของเราค่ะ แล้วก็สอนน้องๆให้เรียนรู้การทำฝายให้มากขึ้นค่ะ
กระบวนการเรียนรู้ของเยาวชนผ่านการวิเคราะห์สภาพปัญหาของทรัพยากรในท้องถิ่น จัดทำโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาการสร้างจิตสำนึกสาธารณะให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปนั้น แม้ว่าจะยังไม่เห็นผลในทันที แต่นักเรียนรุ่นพี่และรุ่นน้องได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้ว สายใยแห่งความผูกพันก่อตัวขึ้นทีละน้อย รอเวลาผลิดอกออกผล รอให้พี่น้องกลับมาทำกิจกรรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำร่วมกันอีกครั้ง บ้านแม่ระวาน ตำบลยกกระบัด อำเภอสามเงา จังหวัดตาก อยู่พื้นที่ลุ่มน้ำวังตอนล่าง บ้านเรือนส่วนใหญ่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำวัง มักจะประสบปัญหาอุทกภัยเป็นประจำทุกปี เนื่องจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนกิ่วลม ไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำหลากจากตอนบนได้ทั้งหมด ด้วยสภาพพื้นที่เป็นที่ราบจึงเหมาะกับการทำเกษตร เช่น ทำนา ทำไร่ ปลูกพืชผักระยะสั้นไว้สำหรับกิน นอกจากนี้มีอาชีพค้าขาย เลี้ยงสัตว์ และรับราชการ
ปัญหาในพื้นที่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่นะครับของชุมชนก็คือจะเป็นปัญหาเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาแม่น้ำวังท่วมนะครับอันนี้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่นะครับซึ่งถือว่าเป็นปัญหาซ้ำซากในชุมชนนะครับแต่ว่าพอถึงช่วงฤดูแล้งก็จะมีปัญหาน้ำแล้งเหมือนกันครับ ในส่วนของความเสียหายส่วนใหญ่ก็เป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับซึ่ง ในเขตชุมชนแม่ละวานเนี่ยถือว่าเป็นบริเวณจุดที่น้ำนะครับเป็นน้ำไหลทะลักเข้าถ้าถ้าท่วมบริเวณ ที่ทำกินของชุมชนแม่ละวานเนี่ยจะมีผลกระทบนะครับในเขตตำบลยกบัตรทั้งหมดแถมตำบลไปถึงตำบลวังจันทร์นะครับของเขตอำเภอสามเงาซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ประมาณ ห้าหก ห้าหกพันไร่นะครับแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ฝรั่งมะละกอกล้วยไข่พวกนี้ครับก็ถ้าถ้าโดนก็จะโดนกันทั้งหมดเลยครับ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีการให้สัมปทานหินแกรนิตแก่กลุ่มทุนบริเวณป่าต้นน้ำห้วยแม่ระวาน ชาวบ้านในชุมชนไม่เห็นด้วย เพราะหากมีการทำสัมปทาน ป่าต้นน้ำและระบบนิเวศจะถูกทำลาย จึงมีการคัดค้านจนยุติการสัมปทาน ต่อมาชุมชนจัดทำพื้นที่ป่าชุมชน เพื่ออนุรักษ์ป่าต้นน้ำ และจัดการผืนป่าให้สมาชิกในชุมชนใช้ประโยชน์จากป่าได้อย่างยั่งยืน
ในส่วนของที่ชุมชนแม่ละวานนะครับในการทำงานเนี่ย เวลาเรามองในเรื่องของปัญหาน้ำหลากเราก็จะกลับไปมองในพื้นที่นะครับว่าจริงน้ำหลากมันมาจากอะไรนะครับเราก็ต้องปัจจุบันเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาส่วนใหญ่กิจกรรมที่ลงก็จะเป็นในเรื่องของการ รักษาสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็ทำฝายชะลอน้ำนะครับแล้วก็ทำแก้มลิงบางส่วนดักน้ำที่ไหลหลากมาจากป่านะครับส่วนปัญหาแม่น้ำวังเนี่ยปัญหาแม่น้ำวังเนี่ยมันเป็นปัญหาในส่วนของเป็นน้ำเหนือไหลหลากนะครับซึ่งเราจัดการไม่ได้นะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็คือป้องกันเป็นเหตุเฉพาะหน้าไปครับ นั่นในในส่วนของการทำงานนะครับแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย ในในชุมชนเราเองเนี่ยเรามองว่าถ้าเราแก้ปัญหาเฉพาะชุมชนนะครับผมว่าปัญหาต่างๆมันก็จะแก้ได้แค่แค่ชุมชนของเราเองแต่ถ้าเรามีการแก้แก้ไขปัญหามองมองกว้างขึ้นนะครับหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับมองให้ครอบคลุมแล้วก็แก้ปัญหาอย่างจริงจังนะครับมีความจริงใจในเรื่องของการแก้ปัญหาไม่ใช่เฉพาะเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกอะไรฮะไฟไม่ฟางครับมีมีวิกฤตทีก็แก้กันทีหรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยากจะให้เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็มองปัญหาที่แท้จริงนะครับแก้แก้ทั้งระบบนะครับให้มองกว้างๆอย่ามองแคบครับ ในในส่วนของการทำงานของชุมชนเองนะครับเราในแม่ละวานเนี่ยมีการทำงานมามานานแล้วก็อย่างต่อเนื่องนะครับ ในในส่วนของการทำงานเนี่ยผมว่า เวลาทำงานเราต้องมีการต่อยอดนะครับเวลาอย่าทำแค่รุ่นรุ่นไหนรุ่นหนึ่งนะครับหรือว่า รอให้เป็นผู้นำแล้วแล้วก็ทำนะครับผมว่าจริงๆแล้วคนทุกคนในชุมชนเนี่ยสามารถลุกขึ้นมาช่วยกันแก้ปัญหาได้นะครับ ถ้าถ้ารอแต่ผู้นำบางครั้งนะครับงานในชุมชนมันก็ไม่เดินนะครับผมว่าทุกคน
ทีนี้ในกิจกรรมที่ชาวบ้านทำเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือจะเน้นในเรื่องของการดูแลรักษาป่า เพราะว่า สาเหตุที่น้ำหลากมาเร็วมากเนี่ยมันเกิดเนื่องจากว่าป่าไม้เนี่ยถูกทำลายนะคะเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็จะมีการรวมตัวกันนะคะในในการที่จะมาอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเขาก็จะมีเรื่องของการ ปลูกป่านะคะมีการทำพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาป่านะคะก็มีการรวมกลุ่มกันนะคะอันนั้นเป็นเรื่องของการ ป้องกันเรื่องของน้ำหลากนะคะอีกอันนึงเนี่ยที่ชาวบ้านทำนอกจากเรื่องของป่าไม้แล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการเเราเรียกว่าทำพื้นที่รับน้ำนะคะหรือว่าทำอ่างเก็บน้ำนะตรงนี้เนี่ยชาวบ้านก็จะมีการรวมตัวกันนะคะจัดการแหล่งน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการหาพื้นที่รับน้ำซึ่งก็จะมีบางพื้นที่เนี่ยนะคะที่เขาทำในลักษณะของการเอาพื้นที่มาแชร์กันแล้วก็มีการจัดรูปที่ดินนะคะแล้วก็มีการปันบางพื้นที่เนี่ยเพื่อเพื่อเป็นพื้นที่รับน้ำไปนะคะตรงนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอน้ำหลากได้นะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ชาวบ้านทำเนี่ยนะคะก็คือเอ่อมีการทำฝายชะลอน้ำจะมีฝายตั้งแต่ฝายที่เป็นฝายดั้งเดิมของเขาอะนะคะแล้วก็เป็นฝายที่เป็นหินหรือว่าเป็นปูนมีพัฒนาการของมันอยู่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านก็ได้มาร่วมกันทำแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันมีการเอาแรงกันนะคะแล้วก็มีการมอบหมายหน้าที่กันในการที่จะดูแลรักษาเหมืองฝายแล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการในการปล่อยน้ำนะคะออกสู่พื้นที่ต่างๆนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าในเหมืองนะคะในเหมืองเนี่ยจะเป็น คนที่ดูแลนะคะแล้วก็เป็นคนที่จัดการเป็นหลักนะคะเรียกว่าเป็นผู้นำนะคะในเรื่องของการจัดการน้ำก็จะมีกลุ่มนักเรียนนะคะเขาเรียกว่า กลุ่ม แม่ละอ่อนเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเยาวชนนะคะของโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมนะคะก็จะมีกลุ่มอนุรักษ์นะคะเป็นกลุ่มเยาวชนที่เข้ามาในเรื่องของการดูแลรักษา หรือว่าการจัดการน้ำนะคะที่มันจะผูกเข้าไปกับหลักสูตรท้องถิ่นนอกจากนี้เนี่ยนะคะที่เขาทำกันก็คือทำในลักษณะของเอ่อเครือข่ายนะคะทั้งเครือข่ายภายในชุมชนนะคะซึ่งในเรื่องของเครือข่ายนั้นเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บ้านเสริมงามนะคะหรือว่ากลุ่มอนุรักษ์เสริมขวานะคะ กลุ่มนี้เนี่ยนะคะจะเน้นในเรื่องของการทำเครือข่ายเยอะมากแล้วก็จะมีเครือข่ายจากภายนอกเข้าไปบูรณาการด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านแม่ละวาน ที่ อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะคะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งในเรื่องของการทำเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะได้ได้มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะเขาจะมีแผนผังเลยนะคะว่าพื้นที่ไหนเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ ป่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำหรือว่าเป็นพื้นที่แอ่งรับน้ำอะไรต่างๆตรงนี้จะจะมีพื้นแผนที่เนี่ยบ่งบอกไว้อย่างชัดเจน
จากที่กล่าวมาก็เห็นว่าน้ำเป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตของมนุษยชาติต่อสังคมต่อโลกใบนี้นะครับแล้วก็ข้อค้นพบจากงานวิจัยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็เก็บบทเรียนที่ดีๆของชุมชนและข้อคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆที่จะทำให้เราได้ขบคิดกันต่อไปว่าการจัดการน้ำนั้นเนี่ยต้องเป็นการทำงานแบบบูรณาการโดยแท้จริงไม่ว่าการบูรณาการระหว่างคนกับทรัพยากรระหว่างคนด้วยกันในภาคส่วนต่างๆที่ต้องเข้ามาทำงานร่วมกันรวมถึงการบูรณาการระหว่างศาสตร์หรือความรู้ด้านต่างๆที่ต้องนำมาใช้ในการจัดการน้ำแล้วก็การบูรณาการระหว่างภาคปฏิบัติกับระดับนโยบายหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้อง นะครับการจัดการน้ำนะครับที่ดีนะครับน้ำคือชีวิตเพราะฉะนั้นการมีน้ำนะครับที่สามารถที่จะหล่อเลี้ยงนะครับทำให้มนุษย์เรานะครับสามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นเลยเป็นเรื่องที่สำคัญ การทำงานตรงนี้ไม่สามารถสำเร็จได้โดยองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือว่าภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งบทเรียนจากงานวิจัยชิ้นนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้มาขบคิดต่อแล้วก็นำไปเรียนรู้ขยายผลต่อนะครับในการจัดการทรัพยากรน้ำในลุ่มน้ำอื่นๆหรือการจัดการทรัพยากรน้ำหรือว่าการจัดการทรัพยากรอื่นๆต่อไปครับ
สิ่งที่ค้นพบจากโครงการวิจัยนี้ ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่เรื่องความยิ่งใหญ่ หรือความแปลกใหม่ของการจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มน้ำวัง แต่ที่สำคัญกว่านั้น เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต และนำมาเป็นบทเรียนในอนาคต แนวคิดการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแบบผสมผสาน หรือ ไอ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม เป็นการจัดการน้ำแบบบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เอกชน รวมทั้งผู้ที่ใช้น้ำ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการใช้น้ำ เกิดการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เน้นกระบวนการมีส่วนร่วม และนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดทางเศรษฐกิจ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของสังคมอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่ส่งผลกระทบต่อความยั่งยืนของระบบนิเวศ ที่สำคัญ ถือได้ว่าเป็นรูปแบบของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืน